สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จัดให้อีกหนึ่งคลิปนะครับ คันนี้รถนะครับลูกค้านะครับเคลมประกันนะรถลูกค้าโดนชนด้านหน้าด้านข้างฝั่งนี้มานะครับ ก็มาเคลมกับทางร้านนะครับ ซึ่งเราจะบอกรายละเอียดการเคลมประกันก่อนนะครับ คือ 1 อู่ร้านเราเป็นอู่นอกเครือนะครับ ลูกค้าจะต้องสำรองเงินเองทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็ประกันจะจ่ายส่วนต่าง หรือว่าจ่ายทุนในการซ่อมให้ แล้วก็เวลาแปลงหน้าอย่างนี้นะครับ มีส่วนต่างแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเสีย ค่า ส่วนต่างน้อยตามของที่เราใส่นะครับ ส่วนคันนี้นะ ส่วนต่างอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ ก็คือตัวรถเลยทีแรกเลยนะครับ ตัวรถจะเป็น Revo A4 หรือว่าปี 2019 นะครับ ก็คือหน้าหล่อนั่นเอง ตัวนี้จะเป็นตัวแก้มโป่งมาจากโรงงานนะ ตัวนี้นะครับ ก็ทำการนะครับ จัดซ่อมแล้วก็แปลงหน้าให้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวหน้ายอดฮิตหรือว่าตัวหมูป่า GR Sport นะครับ มาดูนะครับว่ารายละเอียดในการแปลงหน้าตัวนี้ใช้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกที่เห็นแจ่มๆเลยคือไฟหน้านะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ หรือว่าเขาเรียกกันตัวโปรเจคเตอร์ bi-beam ก็คือ ใช้ลูกแก้วดวงเดียวกันอยู่ทั้งในรถรี ฟอร์จูเนอร์ตัวล่าสุดนะ ตัวโคมไฟตัวนี้จะเป็นตัวของ Prerunner ก็คือด้านในนะครับนี่ช่วงนี้นะมันจะเป็นแบบโครเมียม หรือว่าตัวเงานั่นเอง ตัวไฟมันจะมี 2 แบบคือโครเมียมกับสีเทา Rocco นะคลิปก่อนหน้านี้เราใส่เป็นตัวเทา Rocco ให้ลูกค้าไปที่เป็นคันสี เทาแลมโบ เพื่อให้เข้ากับ สไตล์การแต่งรถก็คือหล่อดุ ส่วนอันนี้ โครเมียม เพื่อให้ตัวดวงไฟโดดเด่นแจ่มชัดขึ้นมาก็คือเราเปลี่ยนไฟหน้า การเปลี่ยนไฟหน้านะครับของเราจะมีการ ใช้ชุดสายแปลงก็คือเราใช้ชุดสายแปลงปลั๊กตรงรุ่น ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ หรือเรียกกัน Y socket นั่นเอง ดวงไฟเรารับประกันให้ 3 ปีนะครับ อันดับแรกที่เปลี่ยนนะ ถัดมานะครับก็จะเป็นกันชน กันชนนี้จะเป็นกันชนหมูป่าตัวแก้มโป่งนะครับ ยกใส่ได้เลย ไม่ต้องตัดต่อใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็นี่ด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟออก GR งานเทียบนะ งานเทียบก็คือจะเป็นไว้ใส่ดวงไฟตัดหมอกได้นะครับ อันนี้ก็คือครอบไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ นี่ด้านหน้านะครับ จะเป็นกระจังหน้า ซับใน อันนี้เขาเรียกว่าซับในนะครับ เราก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นของหมูป่าก็คือทำสีดำเงา ตัว GR นะครับ ตัวกรอบกระจังตัวนี้หรือว่าตัว U นั่นเองนะครับ จะต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสีขาวตัวนี้รถจะเป็นสีขาว 040 รับประกันว่าเหมือนแน่นอนนะครับ สวยๆ เนียนๆ อย่างนี้เลย แล้วก็ที่รายละเอียดที่มีอีกนะครับ ก็จะมีพวกช่องลมนะครับ ที่ต้องเปลี่ยนเป็นของตัวใหม่นะครับ ไฟตัดหมอกอย่างที่เราแปลงนะอย่างที่เราเปลี่ยนใส่นะครับ ก็ต้องมีสายแปลงไฟตัดหมอกนะครับ เราก็ยืนยันคำเดิมว่าเราใช้ชุดสายตรงรุ่นนะ ก็จัดให้เนียนๆนะครับ เรื่องระบบไฟ หน้าไฟตัดหมอกนะครับ เรารับประกันให้ 3 ปีนะ ถ้ามีปัญหาก็คือเปลี่ยนไม่มีการซ่อมนะครับ นี่ก็รายละเอียดด้านข้างที่ผมบอกว่าชนมานะครับ ก็จะมีแก้มเนี่ยอย่างที่เราเนี่ยเราจะซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมออกจากโรงงานเลย เนียนๆแน่นอนนะครับ พวก กิฟพลาสติกซุ้มลงซุ้มล้อพวกนี้นะครับ เราใส่ให้ครบหมดเลยนะครับ ก็อัน กับประกันกับเรานะครับรถ สีขาวอย่างนี้นะครับ เราขัดสีให้ใหม่ทั้งคันนะ ของเดิมจะมีคราบพวกยางมะตอย หรือว่าคราบจากรอยการใช้งานนะ ก็อันนี้เป็นบริการพิเศษแถมฟรีให้นะครับ ช่วงโปรโมชั่นเดือนนี้ถึงเดือนธันวานะ ก็เราแถมนะครับ ช่วงนี้เราแถมอะไรได้เราแถมหมดเลยนะ เพื่อให้ลูกค้า happy กับงานที่ออกจากทางร้านของเรานะครับ ซึ่งคันนี้ เป็นลูกค้าเก่านะครับ จาก ของทางร้านก็คือจัด ลูกค้าเก่าจัดฝากระโปรงหน้าจัดไฟท้ายนะครับ จากทางร้านไปคันนี้ทำทุกอย่างกับทางร้านก็ บริการแถมฟรีให้แบบจุใจแน่นอนนะครับ ก่อนจากไปในคลิปนี้ก็ขอฝากร้านชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับพิกัดอยู่ บางทรายหรือว่าใกล้ๆม.ศรีปทุมนะครับพิกัดร้านจะอยู่หลังศูนย์นิสสัน ห่างจากถนนใหญ่ 100 เมตร มาง่ายนะครับ เปิด GPS มาเจอเลยนะครับ ร้านชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีนะครับ ก็เบอร์โทร ติดต่อนะครับ 088-287-6653 นะครับ ก็เรามี ไม่ได้มีแค่ชุดแปลงหน้านะ เรามีอะไรอย่างอื่น พวกอะไรแต่งงานคาร์บอน พวกห้องเครื่องความแรง remap เปลี่ยนคลัตช์เทอร์โบพวกนี้ถ้าสนใจอะไรอื่นๆนะครับ เข้ามาดูที่เพจชิตอะไหล่ยนต์ชลบุรีได้เลยครับ ก็คลิปนี้ขอฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ